อ่ะพาไปสาขา
อ่า
อ่ะเรามาหัวหิน
หัวหินเนาะ
ครับผม
กันไป
เอาไปสาขาหัวหินกันนะ
ครับผม
เราไปหัวหินกันสาขา
ค่ะ
ที่
หัวหิน
สาขาสาขาหัวหินเป็นไงคะ
บลูพอร์ตก็มีบลูพอร์ตหัวหินก็มีครับผม
เป็นยังไงบ้างที่มาของ
ครับอ่า
ครับผมก็ไปไปปฏิบัติธรรมครับผมก็เต้ยเขาชวนไปครับ
ทำบุญ อืม อืม
อืม
เป็นอย่าง
เป็นเป็นวัดที่เต้ยเขาเป็นวัดที่เต้ยเขาเป็นลูกศิษย์อยู่แล้วครับผมแล้วก็มี
ไง อืม
เออ
ปฏิบัติธรรมช่วงนั้นเป็นช่วงเข้าพรรษาอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
อืม
แล้วก็ได้โอกาสว่างอยู่ก็ไปทำ
แต่แก๊ง
เราไปมา
อืม
เพื่อนดาราเหมือน
กี่วันคะ ไปมากี่วัน
ไป
สามวันครับ
อืมแก๊งเหมือนมีแค่เรากับ
เขาช่วยเขาชวนเรายังไงอ่ะ
เอออะไรนะ
เขาชวนเราเขาชวนเรายังไงไปแบบทำเพราะว่า
เป็นยังไง
คือคือหลายคนอาจจะมองภาพเล็กว่าคงไม่ใช่ทางนี้
อ่า
แต่ว่าก็แต่ว่าก็ด้วยด้วยช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อพระราชพิธีในหลวงด้วยแล้วก็เหมือนกับปฏิบัติธรรมเพื่ออุทิศส่วนอุทิศบุญด้วยอะไรแบบ
เออ อืม
เออ
นี้
อ่า
เออ
หรือว่าเจาเฉพาะเจาะจงอาเล็กธีรเดชคนเดียว
โนครับไปหลายคนครับผม
เออ
อ่า
ทำไมภาพมันมีแค่เรากับเตอร์อะไรเงี้ยฮะที่เป็นแก๊งเพื่อนดาราอะไรเงี้ย
เออเพื่อนดาราไม่มีไปครับแต่ว่าจะมีจะมีจะมีเพื่อนๆไปด้วย
อืม อืมแต่พอมี
ไม่ได้ไปแค่สองคน ครับผมก็ ขึ้นให้ให้ให้อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
อ่า
เราเขินเหรอหรือยังไงคะเล็ก
มันมันรู้สึกจะล้มเฉยๆครับผม
อืมเบาแก๊สหน่อย เออ
เออ
อ่าเป็นไงเล็ก
อ่ะคนเขามองว่าเป็นแฟนกันนะ
เออ
เออหลายคนจับตามอง
อ่าเรากำลังคบหากันอะไร
คนไม่ได้
ติ
อย่างงี้
รีบเออคนบอกเป็นแฟนกัน
ฮะก็ ก็คุยคุยกันอยู่ครับผมผมก็
อืมอ่า
ผมก็มีความรู้สึกดีๆให้ครับ
อืม
อ่า
ไม่
ไปไปคลิกตอนไหนยังไงคะอเล็ก
คือจริงๆแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนครับผมแต่ว่าเราเราอย่าไปลงลึกถึงนั้นเลยนะฮะก็
อืม อ่า
เออ
ก็เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันครับผมเต้ยเขาเป็นคนที่เป็นคนที่
อืม
ชอบทำบุญอยู่แล้วเป็นคนเป็นคนที่มีความคิดดีแล้วก็เป็นคนที่
อืม
อย่างปฏิบัติธรรมล่าสุดเขาชวนเราไปก็เรียกว่าชวนกันทำเรื่องดีๆดีกว่า
อืม
จริงๆมันมีคนไหนแบบชงให้เราหรืออะไรยังไงหรือเปล่าคะหรือเราเข้าหาเขาเอง
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้มีใครชงให้ครับ
อืม
อืม
อะไรที่ทำให้เราตั้งใจเริ่มต้นที่จะคุยกับ
ใช่
เรียกว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกเนาะก็ก็
อ่า
อย่าไปลง detail มัน
อ่
เออ
จริงๆเพื่อนในแก๊งว่ายังไงบ้าง
าเบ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 า
เพื่อนในแก๊งว่า
อะไรนะ
เพื่อนในแกงตักไลเนี่ยว่าไง
บอยเอสนู่นนี่นั่น
คือจริงๆจริงๆก็เราไม่ได้ปิดบังอะไรนะแต่ว่าเราแค่ไม่ได้บอกใครเลยมากกว่า
อืม อ่า
เออทำ
มันก็เป็น
อเล็กเราไปอ้อนวอนพี่บอยหรือเปล่าปกติพี่บอยน่าจะ
อะไรนะอีกรอบอีกรอบหนึ่ง
จะจะเออแซวหนัก
เป็นแบบคนแซวคนอะไรอย่างเงี้ย
เกรดอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นใครแซวเรา
เออ
เ
กันเลย
ทำไมไม่มีใครแซวเราเลย
ออ คือด้วยด้วยมันเป็นเรื่อง sensitive ด้วยเรื่องระหว่าง
อืม
อืม
เพื่อนด้วยอะไรเงี้ยมันก็มันก็เราเราก็เราก็
อืม
ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ป่าวประกาศมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้ใครรู้อะไรแบบ
ไม่จะ อืมอืม
เออ
ตั้งแต่เล่นคิวปิด
ครับผม
ว่า
อะไรเพียบกิจกันไหมจำไม่ได้แล้วฮะ
อ่า
เอ้ย
อ่า
ก็ก็ ก็สักพักแล้วครับห้าหก
จำไม่ได้อย่างนี้ไม่กลัวแบบว่าเต้ยเขาจะน้อยใจอะไรอย่างนี้หรอคะ
อืม
อะไรนะฮะ
เบาแก๊สหน่อย
จำ
ครับ
ถามไม่ถูกเลย
อ่ะเขากลัวว่าถ้าก็
เออ
เออ
ก็เรียกว่าผมกำลังผมกำลัง
จีบ
ไม่ใช่คือคือต้องเรียกว่าผมกำลัง
ใช่เออ
ศึกษา
ปรึกษาใจกันอยู่
ตั้งใจที่จะทำความรู้จักให้มากขึ้นครับผม
อ๋อ
อืม ก็แสดงว่าอยู่อยู่ในขั้นการพัฒนาความสัมพันธ์
อืม
เรียกว่าแบบนั้นก็ได้
แล้วเต้ยเขาดูเหมือนเปิดใจให้เราไหมฮะอเล็ก
อืม
ก็ ไม่ทราบเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็
อืม
ก็เรียกว่าเราเราก็เราเราคุยกันเราก็อยากจะทำแต่เรื่องดีๆชักชวนกันทำเรื่องดีๆครับผม
อย่างก่อนหน้านี้เต้ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะคบใครเขาชัดเจนเขาจะไม่ปิดบังแน่นอนแล้วก็จะได้เห็นกันแล้วที่
อืม อืม
ครับผม
พอมีภาพออกมากันเลยก็เขาอาจจะชัดเจนกับเราแล้วล่ะเล็ก
ก็อย่างที่ภาพออกมาก็เราเราก็ไปไหนเราไม่ได้ปิดบังอยู่แล้วครับผมเราแค่อย่างที่บอกเราแค่ไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นว่าเราคุยกับใครเราต้องไปป่าวประกาศ
อืม อืม
อืม
ให้ใครรู้
อืม
จริงๆก่อนลงภาพเรามีการคุยกันก่อนไหมคะว่าเออแบบจะลงภาพแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว คือจริงๆเราก็ไม่ได้ลงภาพอะไรกันเลยแต่ว่า
เออ
เออภาพ
ภาพที่ออกมาส่วนใหญ่เป็นภาพจากคนอื่น
อืม
อืม
คือเต้ยเขาเป็นคนดีครับผมอย่างอย่างที่ทุกคนทราบกันแหละว่าเต้ยเขาเป็นคนที่
อืม
น่ารักสดใสอยู่แล้วแล้วเขาเป็นคนที่ให้คำปรึกษาอะไรเป็นคนที่ให้คำปรึกษาได้ดี
อืม อืม
ครับผม ชวนทำเรื่องดี
อืม
ๆเอ่อ ก็ทราบครับผม
ผู้ใหญ่รับทราบผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับทราบไหมว่าเราคุยกันอยู่อะไรเงี้ย
ก็ทราบครับ
อืม
ก็มีบ้างครับผม
อ่าวางตัวกับกับ
จริงๆเราทำอะไรทุกอย่างก็ด้วยความที่เขาเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายแล้วทุกอย่างต้องให้เกียรติเขาก่อน
อ่า
อืม
อืม
ครับผม
อืมจริงๆเราแอบอืม
เอาแฟนคลับแฟนคลับ
ก็ไม่ทราบอันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผม
ค่ะ
เออ
ก็ต้องรอรอดูไปเรื่อย
เออ
กลัวกลัวกระแสแฟนคลับไหมฮะ
ๆฮะ
กลัวกระแสแฟนคลับแรงไหม
ก็ คือเราสองคนมั่นใจว่าผมไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรที่เดือดร้อนใคร
อืม
แล้วก็แล้วก็ทุกอย่างมันมีแต่ความจริงใจแล้วก็
อืม อืม
ทุกอย่างเป็นความรู้สึกล้วนๆครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจ
อืม
ก็ก็มันเป็นความรู้สึกความคิดเห็นของแต่ละคนอยู่แล้วครับเราไม่สามารถไป
อืม
เอ่อบังคับความรู้สึกของใครได้ด้วยก็
อืม
อย่างที่บอกครับเราเรา เราทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้ทำให้มั่นใจว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็อยากจะให้เข้าใจ
อืม อืม เออแต่ว่าเราก็ยอมรับ
อืม
feedback หลังจากวันนี้ได้ใช่ไหม
ครับ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคนะ ครับ
คนพิเศษแต่ยังไม่ใช่แฟนใช่ไหม เล็กเล็กขอตรงกลางด้วยนะ ไม่ใช่ ใช้คำว่า เริ่มต้นที่จะศึกษา